คือใช้เองจริง ๆนะคะ ไม่มีสปอนไม่มีหน้าม้าค่ะ ที่เห็นช่วงนี้ที่ติดบ้านไว้ก็คือตัวนี้เลยค่ะ MumoBaby นะ ถ้าลูกบ้านไหนที่แบบช่องช้องกลางคืนเยอะๆ ปริมาณเยอะๆ แบบฟีฟ่าล่ะคะเมซายแนะนำเลยนะ ตัวนี้คือเอาอยู่จริงๆนะคะเมซายเปลี่ยนรอบเดียวกลางคืนจริง ๆ แล้วก็ซึมซับได้ดีมากๆ ที่สำคัญเมซายชอบตรงที่เนี่ยน้องอะนุ่มมากๆเลยนะคะ คือเหมือนแบบเราไม่ได้ใส่แพมเพิร์สเลย คือลองมาหลาย ๆ ตัวแล้วอะกลางคืนคือลุกขึ้นมาเปลี่ยนบ่อยมาก แล้วฟีฟ่าเป็นคนหนึ่งที่แบบนอนยากนะคะ แต่มาเจอตัวนี้คือครั้งเดียวคือจบเลยแม่ทรายใส่ให้กับลูกตั้งแต่ประมาณแบบ3 ทุ่มไปจนถึงตอนเช้า7-8 โมงเช้าก็ค่อยเปลี่ยนอีกทีนึง ก็ยังมีพื้นที่ในการรับซึมซับทิ้งช่องได้ดีอยู่เลยนะคะแม่ใครที่ยังไม่เคยลองก็ลองดูนะคะ ตัวนี้เป็นเอวสูงแล้วก็เอวยางยืดยืดได้เยอะมากๆ ซึมซับน้ำได้ดี ที่สำคัญคือพื้นฐานเลยคือ มีแถบวัดความชื้นให้ด้วย แล้วก็มีเทปกาวพันบนทิ้งให้ด้วยนะคะแม่ใครที่เคยลองใช้อยู่มาคอมเมนต์ให้แม่ทรายหน่อยนะคะว่ามันเป็นยังไงนะคะ แต่ส่วนตัวแล้วคือบางส่วนที่แม่ทรายเก็บถุงไว้นะคะแม่บ้านไหนที่อยากได้ก็คือกดได้เลยในตะกร้านะคะบอกเลยว่าไม่มีสปอนนะคะ ไม่มีหน้าม้าใช้เองซื้อเองแล้วก็